ต้นสังกรณีใบมันดอกส้ม เป็นพันไม้พุ่มนะคะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับ ที่ประดับที่สวนแล้ว มองดูสีสดใสสวยงามมากค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ยาย่าพาทุกคนมาชม ดอกสังกรณีใบมันดอกส้มนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ดอกของสังกรณีนะคะ จะออกดอกเป็นสีส้ม ออกดอกบริเวณซอกใบ ที่ปลายกิ่ง เนี่ยค่ะ ที่ปลายกิ่งก็จะมีดอกยื่นออกมานะคะ พอดอกบานก็จะเป็นกลีบสีส้ม มีดอกมากมายในลำต้นที่เป็นทรงพุ่มค่ะ ก็จะมีดอกอยู่รอบๆทรงพุ่มของลำต้น เมื่อบานแล้วแต่ละดอกก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1-2 เซนติเมตรนะคะ ก็นับว่าเป็นดอกที่มีความใหญ่พอสมควรค่ะ ด้วยสีส้มมองแล้วสดชื่น เมื่อเห็นสังกรณีบานนะคะ รู้สึกสดชื่น ยาย่าก็ชอบตัดดอกไปใส่ในแจกันนะคะ ดอกอย่างนี้นะคะ เราก็ตัดออกไปได้ค่ะ เพราะเขามีดอกดกรอบๆทรงพุ่ม ในรูปนี้ที่เป็นเหมือนน้ำนะคะ ก็คือเป็นหยดน้ำค้าง รูปนี้ยาย่าถ่ายตอนเช้าค่ะ ตอนนี้น้ำค้างยังไม่แห้ง ดอกสังกรณี แต่ละดอกจะมีกลีบดอก5กลีบนะคะ โดยโคนกลีบเชื่อมติดกัน ต้นสังกรณีออกดอกได้ทั้งปีค่ะ โดยเราตัดดอกที่บานแล้ว เป็นการตัดแต่งทรงพุ่มไปในตัวนะคะ จะทำให้ลำต้นเตรียมออกดอกใหม่ได้ตลอดเวลาค่ะ ใบของสังกรณีจะเป็นสีเขียวเข้ม เป็นมันโดยธรรมชาติ เป็นมันเหมือนที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ไม่มีใครมาเอาอะไรมาทามาป้ายไว้นะคะ เขาจะเป็นมันโดยตามธรรมชาติ แผ่นใบจะย่นตามแนวใบ และที่สำคัญนะคะ ความที่เขามีใบเป็นสีเขียวเข้ม ดอกเป็นสีส้ม เมื่อเรามองแล้วต้องหันมามองซ้ำค่ะ ความโดดเด่นของสีเขียวเข้มกับสีส้ม เป็นสีที่จัดจ้าน มองแล้วต้องมองอีกค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับต้นนี้นะคะ จะเพิ่มความอ่อนช้อย ความสดใสให้กับสวน ที่มีดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามนะคะ ตัดแล้วตัดอีก ตัดได้เกือบทุกวันเลยค่ะ ตัดดอกไปใส่แจกัน หรือเอาไปบูชาพระก็ได้นะคะ สังกรณีเป็นไม้ที่ชอบแดด ปลูกเลี้ยงง่ายค่ะ ชอบน้ำปานกลาง ตัดดอกหรือตัดแต่งกิ่งบ้าง เขาก็จะเป็นพุ่มอยู่ตลอดเวลานะคะ เวลาออกดอกมามองแล้วชื่นใจจนต้องเอามาอวดเพื่อนๆกันเลยนะคะ คลิปนี้ย่าย่าชมดอกไม้ข้างบ้านตอนเช้านะคะ แต่มาร่ำลาเพื่อนๆช่วงบ่ายค่ะ ก็มีดอกไม้สวยๆมาฝากนะคะ แต่ในช่วงบ่ายที่ร่ำลาเพื่อนๆ สีดูซีดนะคะ ถ่ายวันเดียวกันค่ะ ช่วงบ่ายแดดจัดมาก อากาศร้อนด้วยค่ะ ย่าย่าขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย